ผมขอเชิญพบกับคุณพอล ภัทรพล ศิลปาจารย์ครับผม ขอเสียงตบมือด้วยครับ สวัสดีครับคุณพอครับผมเชิญครับขอเสียงตบมือต้อนรับคุณพออีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมพอนะครับ สบายดีไหมครับ นี่สบายดีแล้วจริงๆเหรอครับ สบายดีไหมครับ สบายดีนะ โอเค ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตร Revisited นะฮะ Audio Book ครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับ <laughs> ซึ่งคุณเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
อย่างอย่างแรก
ผมให้พี่ใหญ่ด้วยอันดับแรกนะครับผมให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ที่ให้เกียรติเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ
ครับ เอ่อลืมแนะนำตัวไปครับผมผมใหญ่นะครับโอภาสธีระปัญญาเลิศนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรช่วยคุณพอในวันนี้นะครับผม
ครับ หนังสือพี่ใหญ่ก็เป็น
ครับ
bestseller เหมือนกันนะชื่ออะไรนะครับพี่
พลิกพอร์ตหุ้นใหญ่ เอช ไอ ครับโอ้ขอบคุณมากเขาช่วยขาย
<laughs> ยินดีครับยินดีตอนเดินออกไปก็คนละคนละหนึ่งก๊อปปี้นะครับนะคนหนึ่ง
ครับ อ่าครับผมได้ครับผมก็เมื่อกี้ถามไปแล้วเบื้องต้นนะครับคุณพอส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับคุณพอทั้งนั้นเลย
ครับ โทษทีผมไม่เห็น
เล่มนี้อ่านอ่าขออีกทีดีกว่า
โทษทีใครใครบ้างเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างขอดูมือหน่อยได้ไหมครับโอเคไม่อ่านก็จริงๆก็หลอกยกได้นะครับคือจะได้แบบเออคนพูดได้สบายใจนะครับเราเล่นเราเล่นนะโอเคใครยังไม่เคยอ่านใครยังไม่เคยอ่านไม่เป็นไรยกได้ยกได้ไม่เป็นไรครับใครยังไม่เคยอ่านยกได้ครับโอเคโอเคทำไมไม่อ่านล่ะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรา
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้บอกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออไม่ได้ไม่ได้เสียภาพพระเอก
เสียภาพไปเองหมด
ครับแต่ว่าน้องบางคนอาจจะยังไม่เคยอ่านเนี่ยอย่างแรกเลยอยากจะให้คุณพอช่วยแนะนำตัวอีกครั้งแบบเป็นทางการเลยดีกว่า
ครับ ครับ โอเค
ครับผม
ผมชื่อพอล ภัทรพล ศิลปาจารย์นะครับผู้เขียนหนังสือ bestseller เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตรนะครับซึ่งตอนนี้พิมพ์มากว่าร้อยกว่าครั้งแล้วนะครับเอาไม่ใช่นะฮะพิมพ์มาประมาณสิบห้าครั้งขึ้นไปแล้วนะฮะก็เป็น bestseller แต่วางแผงนะประมาณประมาณสามเดือนแรกนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ยังยังวางแผงอยู่นะครับแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะชื่อว่า Retired by forty นะครับซึ่งผมว่าอันนี้จากที่ศึกษามานะครับได้มีโอกาสถามก็น่าจะเป็นหนังสือไทยหนึ่งในไม่กี่เล่มที่ถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จำหน่ายให้ชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการแปลเป็นภาษาจีนนะครับอาหรับิกนะครับแล้วก็ต่างดาวนะครับเร็วๆนี้นะครับ <laughs> เอาแต่เอาภาษามนุษย์ให้รู้เรื่องก่อนนะฮะตอนนี้นะครับก็ก็หลักๆผมเป็นคนภูเก็ตครับผมเกิดที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็มาจากครอบครัวต้องบอกว่าจริงๆ middle class นะไม่ใช่แบบบ้านรวยนะครับคนชอบเห็นว่าแบบผลลัพธ์มีแบบนี้แล้วเนี่ยคือเฮ้ยที่บ้านแบบรวยมาก่อนหรือเปล่าแล้วบอกไม่ใช่เลยคุณแม่รับราชการเป็นคุณครูนะครับคุณพ่อเป็นวิศวกรนะครับซึ่งเป็นข้าราชการทั้งคู่เนาะแล้วก็ทำงานก็มีพี่น้องเรามีพี่น้องอยู่กันสี่คนนะผมมีพี่สาวสามคนผมเป็นลูกชายคนสุดท้องนะครับเรียนภูเก็ตจนถึงสิบห้าแล้วก็ไปอเมริกานะครับในฐานะนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับจากนั้นกลับมามาจบที่ เอ แบค เอ แบค นะครับแล้วก็ไปต่อ เอ็ม บี เอ ที่ศาสตร์ศิลป์จุฬานะครับนี่คือ background เบื้องต้นนะครับ
ครับผมคุณพอครับหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรเนี่ยอย่างคนที่เคยอ่านแล้วเนี่ยจะทราบว่าคุณพอพูดถึงวิธีการว่าทำยังไงไม่ต้องทำงานไปตลอดชีวิตทำงานให้แบบเหนื่อยพักเดียวแต่ว่าสบายตลอดทำไมคุณพอถึงอยากเกษียณเร็วครับ
เหตุผลที่ผมอยากเกษียณเร็วนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก เกือบเกือบยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอนผมอายุ ยี่สิบ เนี่ยผมได้มีโอกาสไปพบกับที่ปรึกษาด้านการเงินท่านหนึ่งนะก็คือ financial planner นั่นเอง คือผมเข้าวงการตั้งแต่อายุประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ตอนนั้นเริ่มหารายได้ได้ละนะครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณปี สาม นะครับ ก็ต้องมีการวางแผนภาษีเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย ก็จริงๆไปคุยกับเขาเนี่ยต้องการจะวางแผนภาษีนะครับ คุยเรื่องภาษีเสร็จปุ๊บเขาก็ถามมาว่า พอล พอลเคยวางแผนเกษียณไหม เราก็เออว่ะไม่เคยเว้ยเฮ้ย เราก็ถามว่าก็ก็ก็ ก็ไม่เคยนะพี่ แต่ก็อยากอยากวางเหมือนกัน เขาก็ถามผมว่าแล้วพออยากจะเกษียณเท่าไหร่ล่ะ ผมก็ตอบไปว่าอืมสี่สิบห้าครับพี่ อันนั้นก็ตอบแบบนึกตัวเลขลอยขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นเขาก็เริ่มถามคำถามที่แบบเกิดมาชีวิตฉันยังไม่เคยถามมาก่อนเลย เช่น เออ แล้วพอตั้งใจจะมีลูกกี่คนล่ะ ตอนนั้นยังไม่เคยคิดเลยนะ ก็ตอบไปก่อนว่าสองคนตาม basic นะครับ แล้วจะมีเมียกี่คนล่ะ ตอนนั้นเราก็ตอบไปตาม basic ว่าสองก็ไม่ใช่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เออก็เขาถามเลยไปว่าเฮ้ยแล้วลูกของพอเนี่ยจะเรียนที่ไหนล่ะ เมืองไทยหรือเมืองนอก สิงคโปร์ อินเตอร์ หรือจะไปอังกฤษหรืออเมริกา เอ้ยเริ่มลงลึกขึ้นเรื่อยๆฮะ ก็ถามอีกว่าแล้วลูกของพอเนี่ยจะตีกอล์ฟไหม จะพูดได้กี่ภาษา จะทำอะไรบ้าง จะเรียนเปียโนไหม จะ อะไรโอ้โหเริ่มเยอะมาก เริ่มเยอะมากๆนะครับ แต่คำถามสุดท้ายคือเจ๋งที่สุดเลยคือถามว่าแล้วพอกะจะตายเมื่อไหร่ ก็เกือบมีต่อยกันนะครับวันนั้นนะครับ <laughs> แต่ก็ตอบไปว่าโอเค แปดสิบแล้วกันพี่แปดสิบเนาะ แล้วพี่เขาก็ก้มหน้าจิ้มคอมนะฮะเขาก็มีคอมอยู่หน้าเขาคำนวณตัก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 แล้วเขาก็ เงยขึ้นมาพูดเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยถ้าพออยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะมีลูกสองคนนะบวกกับเงินเฟ้อเข้าไปอยู่ถึงแปดสิบปุ๊บเนี่ยพอจะต้องมีเงินเก็บสามร้อยล้านบาท โหคือฟังครั้งแรกคือ พี่ครับ พูดเกินพูดศูนย์เกินมาตัวหนึ่งหรือเปล่าครับพี่ <laughs> มันมันเยอะขนาดนี้คือแบบตกใจมากบอกประมาณนี้แหละมันต้องเท่านี้แล้วก็โอ้โห ซึ่งจริงๆครับเกษียณสี่สิบห้าแล้วจะอยู่ถึงแปดสิบนี่ต้องใช้เงินมหาศาลนะครับถ้าจะมีคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยมด้วย ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรมากคือเอาว่าได้โจทย์ชีวิตละคือถ้าอยากเกษียณเร็วก็คือต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆใช่ไหม ก็เลยจากนั้นมาก็เลยทำงานเยอะๆมาตลอดถ้าคุณรู้จักประวัติผมดีนะถ้าคุณได้มีโอกาสแบบ เข้าไปแบบหรืออ่านหนังสือพิมพ์ก็จะเห็นว่าผมทำงานเยอะมากนะครับ จากวันนั้นเองก็เลยเป็นการเริ่มต้นการทำงานอย่างหนักหน่วงของเราโดยไม่เกี่ยงเลย อะไรก็ตามที่ไม่ไม่ ไม่ทำร้ายใครไม่ผิดกฎหมายนะทำหมดเลยนะครับ แล้วผมเองก็หลักๆก็คือเริ่มทำงานอยู่สองประเภทด้วยกันในชีวิตนะครับ งานของผมแบ่งเป็นสองประเภทแล้วกันก็คือบันเทิงกับไม่บันเทิงเนาะ บันเทิงก็อย่างที่เคยเห็นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรนักแสดงพิธีกรอีเวนต์นะครับ เป็นนายแบบบ้างเป็น วี เจ บ้างอะไรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆการเข้าวงการบันเทิงของผมเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ชอบเนื้องานนะครับ คือชอบรายได้ล้วนๆเลยคือไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบอยากจะทำวงการบันเทิงอ่ะ คือคืออะไรหาเงินได้หาหมดเพราะโจทย์ผมคือสามร้อยล้านบาทและสี่สิบห้าเกษียณเนี่ยผมจำแค่นี้ตั้งแต่อายุยี่สิบเลยจำเรื่อยมาฝังใจเลยฉันต้องทำให้ได้เนาะงานในบันเทิงวงการบันเทิงเนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้ชอบเนื้องาน แต่ชอบรายได้เพราะจริงเนื้องานเนี่ยค่อนข้างจะเปลืองเนื้อเปลืองตัวนะครับ <laughs> ตื่นเช้าไปก็เออไปให้นางเอกมาถึงก็กอดบ้างซบเราบ้าง อะไรแบบนี้บ้างนะ <laughs> ตอนนี้เราเล่นนะครับก็ บางวันก็แบบ action หนักหน่วงนะครับแบบบางทีก็แบบมี ปากประกบกันบ้างอะไรอย่างนี้ครับซึ่งก็ โหแบบ รู้สึกทุนทนทุกข์ทรมานมาเป็นสิบสิบปีทีเดียวนะครับ <laughs> จริงๆทีนี้เนี่ย จากนั้นเนี่ย ก็มาถึงงานไม่บันเทิงละ คือผมเองก็รู้ว่าให้การการเก็บเงินได้เดือนละหกหลักต่อเดือนคือถามว่าเป็นพิธีกรนักแสดงพิธีกรอีเวนต์เราหาเงินได้ดีนะครับ พิธีกรอีเวนต์นี่พูดชั่วโมงเดียวแบบครึ่งแสนเนี่ยได้แล้วนะครับบางทีทำสามชั่วโมงหกหลักแล้วก็ทำได้แล้วนะครับ คือทำแบบนี้สิบครั้งต่อเดือนแล้วก็หาเงินได้เยอะนะครับ แต่เรารู้ว่าการเก็บเงินหกหลักต่อเดือนนั้น ไม่พอสามร้อยล้านยังไม่ทัน เราก็เลยเริ่มผันตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวเพราะต้องการจะเก็บให้ได้เจ็ดหลักต่อเดือนตอนนั้นนะโจทย์นะคืออย่างนี้คือเก็บเงินให้ได้เจ็ดหลักต่อเดือนตอนนั้นคือหาเยอะใช้น้อยมากนะครับ ก็เริ่มมาทำจากเล็กๆก่อนก็คือรายการทีวีของตัวเองนะครับเริ่มจากรายการสามนาทีเป็นรายการครึ่งชั่วโมงเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เจ๊งบ้างอะไรบ้างได้บ้างก็ไม่ได้บอกว่าทำแล้วชนะหมดนะครับก็มีก็มีก็มีแพ้เหมือนกันก็มีเจ๊งเหมือนกันนะครับก็ให้ทำธุรกิจที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ แต่ทุกวันนี้คืออ่ะผมเองก็เคยออกลืมลืมบอกไปก็คืออาจจะเคยเห็นกันบ้างก็คืออายุน้อยร้อยล้านนะครับ ก็นั่นคือที่มาของการทำงานอย่างหนักก็คือโจทย์ก็คือเนี่ยครับอยากเกษียณตอนสี่สิบห้าด้วยเงินเก็บสามร้อยล้านจริงๆมีแค่นี้เลยตอนนั้นนะชีวิตคิดแค่นี้ครับ